สำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแนะนำฟังก์ชันการดูกำไรขาดทุนค่ะ การดูกำไรขาดทุนนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่เพื่อนๆต้องการจะทราบยอดขายในแต่ละวันว่าวันนี้ยอดขายเป็นอย่างไร รวมถึงกำไรขาดทุนเป็นอย่างไร วิธีการนะคะก็สามารถทำได้โดยที่เพื่อนๆไปเลือกเมนูกำไรขาดทุนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา ขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อนๆก็จะต้องเลือกระบุช่วงวันเวลาที่ต้องการจะดู อันนี้นะคะก็สามารถเลือกวันได้เลยว่าอยากดูวันไหน ขอเลือกเป็นวันที่ 18 เดือน 3 2564 นะคะ แล้วก็เวลา ตั้งแต่ช่วงกี่โมงนะคะ ก็เลือกเป็นเที่ยงคืนเลย ถึงวันไหนเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยอันนี้ก็ขอดูเป็นแค่วันเดียวนะคะ แล้วก็เลือกเป็น 18 เหมือนกัน ทีนี้ช่วงเวลาก็จะเป็น 5:59 นะคะ เสร็จเรียบร้อยกดโอเค หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปเลือกที่เมนูเรียกดูได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะปรากฏรายการสินค้าที่มีการขายออกไปของวันที่ 18 เดือน 3 2564 ซึ่งเขาจะมีสรุปรวมให้ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นจำนวนสินค้าที่ขายไปในวันนี้ทั้งหมด 41 รายการนะคะ แล้วก็ยอดขายรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 16,240 บาท ถัดไปนะคะจะเป็นต้นทุนรวมก็คือ 865 บาท และกำไรสุทธิจะอยู่ที่ 15,375 บาทนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการดูกำไรขาดทุน ซึ่งนอกจากนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะส่งออกไฟล์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถส่งออกไฟล์เป็น Excel ได้เหมือนกัน โดยที่ไปเลือกเมนูส่งออกไฟล์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดบันทึกรายชื่อที่ต้องการจะเซฟได้เลย ตอนนี้นะคะก็ส่งออกไฟล์ไปที่เรียบร้อยแล้ว กดตกลงได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะพิมพ์ หรือว่าปริ้นเป็นกระดาษ A4 ก็สามารถทำได้โดยวิธีการเลือกที่เมนูพิมพ์เอกสารค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกดสั่งพิมพ์ได้เลย หรือใครที่อยากจะเซฟเป็นไฟล์ PDF ก็สามารถเซฟเป็นไฟล์ PDF ได้เหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็นฟังก์ชันของการดูกำไรขาดทุนของโปรแกรม Rainbow POS Version RED นั่นเองค่ะ